ครับผม
มาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน รอนานไหมครับ ได้ยินชัดไหมอ่ะ ตอนนี้อยู่บนรถครับ กำลังกลับบ้านแล้ว ผู้มากับความมืด ได้ยินชัดไหมครับทุกคน อืม อยากรู้ว่าได้ยินชัดไหมครับ กลัวทุกคน <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ตอนนี้อยู่บนรถครับ ชัด โอเคครับ ได้เลย ชัด <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับเพิ่ม อืม ขอโทษทุกคนที่ให้รอนานนะครับ ผมว่าจะมาประมาณห้าทุ่ม แต่ว่าวันนี้ห้าทุ่มยี่สิบแล้ว รอนานไหม <laughs> สำหรับบางคนก็อาจจะง่วงแล้ว ขอบคุณที่อยู่รอนะครับ วันนี้เรามีนัดกัน มืดแล้วครับ หาแสง หาแสงก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ นี่ไง สว่างแล้ว ครับก็ วันนี้เรามีนัดกันตอน ห้าทุ่มครับ แต่ว่าตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบแล้ว วันนี้ ผมจะมา จะมาประกาศชื่อด้อม อุ๊ย มีใคร <laughs> มีใครรอ รอชื่อด้อมหนูอยู่บ้างไหมครับ <laughs> เหมือนมาดึง มาดึงให้ทุกคนอยากรู้แล้วก็ไม่บอก ครับ ก็อยากจะบอกว่า ชื่อด้อมเนี้ยแบบคิดนานมากครับ คิดนานมากๆ คิดตั้งแต่แบบ คิดมานานสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็คิดยันวันนี้ยันก่อนตอนขึ้นเครื่องบินครับ ว่าแบบมันดีแล้วใช่ไหมอ่ะ ทุกคนจะชอบใช่ไหม ครับ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ โอ้ย อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะครับ ไม่อยากแบบว่าถึงบ้านก่อนแล้วค่อยไลฟ์ก็เลยไลฟ์บนรถเลยเดี๋ยว รอนานแฮะ คิดนานมากเลยชื่อนี้ตื่นเต้น วันนี้จะได้มีชื่อด้อมเป็นของตัวเองแล้วครับ ดึงไม่บอกครับ ไม่บอก หนูตั้งอะไรพี่ก็ชอบค่ะ อยากให้ทุกคนชอบนะครับ หนูก็ตื่นเต้นวันนี้จะได้บอกทุกคนแล้ว อืม พูดอะไรดีนะ ก็ตอนแรกอะครับมีคิดไว้หลายชื่อเลย <laughs> ไม่บอกสักทีทุกคนบอกไม่บอกสักทีเรามานานแล้วนะ หนูต้องบอกนะลองแต่สี่ทุ่มครึ่งหนูรู้ <laughs> เหมือนดึงไว้ไม่ยอมบอกทุกคนทุกคนก็รออะ <laughs> แกล้งครับ ก็ตอนแรกคิดไว้หลายชื่อเลยครับแบบว่า เฮ้ยก็ต้องบอกก่อนสิ
เฮียบอกไง
คิดได้ เฮียบอกเฮียจะบอกครับ
ชื่อด้อมหนูก็คือ
ก็คือ
คือ
คือ อะไร <laughs> ไม่
คือ
ไม่บอกเอง
เฮียก็ดึงเชงเหมือนกัน
เฮียก็อยู่
เฮียนั่งฟังหนูไลฟ์นี่ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าเมื่อไหร่หนูจะบอก
ไม่บอกสักที
แล้วก็นั่งอ่านคอมเมนต์หนูเมื่อไหร่หนูจะบอก
ครับ ครับอืมได้เวลาบอกแล้วแหละ
อุ้ยสองสามสองสามเวลาดีหรือเปล่านะ
โอ้ สองสามสองสามแล้วครับเวลาตอนนี้อืมได้เวลาบอกแล้วแหละ หรือว่าต้องเกริ่นอะไรอีก ไม่ต้องแล้วแหละ เนาะ บอกได้แล้วล่ะครับ ก็ชื่อด้อมของหนูคือ แทม แทมแทมแทม แทมแทมแทม
นุนจนเก่งแล้วค่ะ
พูด ทุกคนบอกพูดหนูนิวพูดมันออกมาค่ะ
อ่านคอมเมนต์
โอ้ย ครับก็ โอ้ยจะบอกมันก็ จะบอกมันก็ตื่นเต้นน่ะเหรอ ตื่นเต้นน่ะไม่บอกแล้วครับบ๊ายบาย ไม่ได้ ครับก็บอกเลยแล้วกันชื่อ โอ้ยพอจะบอกก็ไม่กล้าบอกอ่ะ เฮียทำ ถ่ายทำไมอ่ะ
เป็น moment ฮะเก็บ moment บอกชื่อด้อมครั้งแรก
เขินน่ะ ครับ ชื่อด้อมของหนูก็คือ
จังหวะแย่มากโทรศัพท์โทรศัพท์คนขับรถเข้ามาครับ
โทรศัพท์ครับเอาใหม่ครับ มาครั้งนี้หนูจะบอกจริงๆแล้วครับ ชื่อด้อมของหนูก็คือ เทมดดดดดดดไม่เทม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  อุ้ย
หนู
น้ำ
เฮียรุ่นตัวเก่งแล้วเนี่ย
อืมบอกแล้ว
มัน
เทม นานานุครับ โอ้นานานุครับ นี่แหละครับชื่อด้อมของหนู <laughs> นานานุ ชอบไหมอะครับ กลัวทุกคนไม่ชอบอ่ะ ไม่กล้าบอกผมว่ากลัวไม่ชอบด้วยครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยอยากให้ทุกคนชอบครับ นานานุ <laughs> ใช่ครับนานานุแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าเป็น แฮชแท็กใน Twitter ก็จะเป็น N A N A N U ครับ จะเป็น N ใหญ่ตัวแรกแล้วก็เป็น A เล็ก แล้วก็ N ตัวเล็ก A ตัวเล็กส่วนคำว่านุก็จะเป็น N ตัวใหญ่ครับแล้วก็ U ตัวเล็ก ก็จะมีตัว N ใหญ่สองตัวครับคือคำว่านากับนุ <laughs> แล้วก็คำนี้นะครับก็คิดมานานมากครับกว่าจะแบบว่า ตอนแรกแบบ เพราะผมมาอยากได้คำว่านุครับเพราะว่าชอบ เพราะว่ามันมาจากผมด้วยนุแบบว่าทุกคนก็ เป็นนุ เพราะแบบก่อนหน้านี้ผมเรียกมีแต่แบบว่าญาติญาติเยอะใช่ไหมครับมีมามีเจเจอายี่อาหมวยอาม่าป๊าป๊าเป่าเป้ญาติเยอะมากๆ <laughs> ก็เลยอยากให้แบบว่า อยาก คิดชื่อที่เหมือนรวมทุกคนเอาไว้อยู่ด้วยกันครับก็คือนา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 ก็ก็คือแบบว่ามากมายครับใช่ไหม มากมายก็จะเป็นทุกคนก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอ่ะก็จะอยู่ในนานานุครับ ทุกคนก็จะเป็น นานานุของ Nunew ก็จะมีนุจริงๆก็ได้หลายนุเลยครับนุหม่ามีเหรอนุหม่ามีนุเจเจนุอาอีอาอีนุอาหมวยนุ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 เต็มเลยครับทุกคนก็จะอยู่ในนานานุ อืมใช่ <laughs> ทุกคนกลายเป็นนุไปหมดแล้วใช่ครับทุกคนเราจะมาเป็นนุด้วยกัน <laughs> ครับแล้วก็ คำว่านานาก็ นี่ เดี๋ยวแสงไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ ครับก็ คำว่านานาก็ คิดอีกในหนึ่งก็ประมาณว่าแบบว่าความรักที่ผม ความรักที่นุมีให้ทุกๆคนนะครับก็หลากหลายมากๆเลย มีมากมายเยอะแยะมากๆมากๆมากๆให้ทุกคนเลยครับ ทั้งหม่ามีเจเจยี่อาหมวยมากป้าเป่าเป้ทุกคน โกทุกคนไม่ชอบอะครับทุกคนชอบไหมอะ อุ๊ย ทุกคนชอบไหมครับ นานานุ เอ็นดูหมั่นเขี้ยวน่ารัก มีคนเมนด้วยบอกว่านานานุ is so cute ครับนานานุ
ตอนนี้ติดเทรนด์อันดับสองแล้วนะ
ชอบ
ติดเทรนด์อันดับสองแล้ว
จริงเหรอ <laughs> แล้วครับ เฮียบอกว่าติดเทรนด์อันดับสองแล้วเหรอ
นี่อันดับสอง
อุ้ย ชอบครับ ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับดีใจมากโอ้ทุกคนไม่ชอบอ่ะ ตอนแรกคิดหลายชื่อมากเลยครับแบบคิดไปถึงเรื่อง ขนมด้วยตอนแรกครับว่าเพราะว่าผมชอบกินขนมใช่ไหมครับอาจจะเป็นมีคำว่าแบบ sweet อย่างเงี้ยครับตอนแรกคิดหลาย sweet มากอย่าง sweet babe อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ คิดว่าน่ารักดีเหมือนกันแต่ว่ามันดูเป็นคำที่ คำที่แบบ ใช้กันบ่อยครับใช้กันเยอะอยู่เหมือนกัน sweet babe ครับ อืมก็เลยไม่เอาดีกว่า จริงๆมี sweet อย่างอื่นด้วยครับแต่ว่า คนน่าจะใช้กันเยอะครับแล้วก็ที่ใช้นานานุก็ อยากจะ ให้แบบว่า เป็นคำที่ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ครับ <laughs> หลังจากนี้ทุกคนก็ จะเป็นนานานุของ Nunew นะครับ อืม อืม ไม่รู้ว่า แฟนคลับชาวจีนจะฟังรู้เรื่องไหมครับเดี๋ยวพูดภาษาจีนดีกว่า 嘿，大家好ครับ现在我们有群呃，怎么说呢？是是群名吗？我的群名是吗？ครับ我的群名叫 Nana Nu N A N A N U ครับ今天我很高兴，呃，很高兴今天有自己的群名了。 <laughs> 希望大家喜欢啊、呃、这个名字นะครับอ๋อ粉丝名ไม่ใช่不是群名 <laughs> 我说错了粉丝名ครับ现在我有自己的粉丝名了叫นานานุ ครับ ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์แบบว่าอาจจะสั่นๆนิดนึงนะ <laughs> อยู่บนรถ เป็นสนิทครับ เอาทิ้งมาอุ้ย <laughs> เซ็กสัน เฮียก็คืออยู่แบบ
เนี่ยจะอยู่ใกล้
<laughs> ตลกอ่ะ ครับ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วผมจะไปส่องอุ้ย ส่องแฮชแท็กใน Twitter นะครับว่าทุกคนชอบกันไหมแต่เห็นตรงตรงนี้ทุกคนบอกว่าชอบผมก็ดีใจครับดีใจมากๆดีใจที่ชอบครับ มันมันแบบ มันปลื้มปิ่ม ปลื้มปริบ เมื่อกี้ก่อนไลฟ์แบบมีคำพูดในหัวเยอะมากเลยครับแต่พอไลฟ์แล้วมันตื่นเต้นมัน มันลืมไปหมดเลยอะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นานานุ อืม ตอนนี้ทุกคนก็จะเป็นนานานุของ Nunew แล้วก็จะจะมีซนซนด้วยซนซนก็เป็นซนซนของ Nunew เหมือนกันของเฮียด้วยครับแล้วก็ ซันชายด้วยครับ ขออนุญาตนะครับเพราะว่า ผมคิดว่า ซันชายซนซนแล้วก็นานานุก็ อยากให้เป็นครอบครัวเดียวกันครับ ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้ได้ไหมครับ ได้ ยิ้มยิ้มยิ้ม อยากได้ how to ไม่เวียนหัวบนรถเลยลูกมีรู้สึกเมารถแทนหนู ขอโทษครับวันนี้ต้องมาไลฟ์บนรถผมไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ 真抱歉啊，大家啊， <laughs> 我看着都开始啊晕是吗？晕车了。 <laughs> 我不想让大家久等啊！现在我还我还没回到家，所以所以呃，只好在车上直播ครับ对不起呀。嗯哼。
ว่าตึกหนึ่งครับ
จู่ นั่งรถคนเดียวเหรอคะ อยู่กับเฮียค่ะ
เจอกันครับฝากชื่อด้อมหนูด้วยไม่ไม่เข้า
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรอยู่กับ นานานุของหนูเลย
เฮียก็อยู่ในนานานุเหมือนกัน
เฮียก็เป็นนุซีตั้งนานตั้งแต่ประกาศชื่อด้อมเลย เฮียเรียกตัวเองว่านุซีตั้งนานแล้ว
ก็นั่นแหละเฮียก็นุซี
Welcome นุซีเจอกันบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันครับ
<laughs> เฮียก็นานานุ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่เข้าจริงเหรอ ไม่เข้าจริงเหรอ
จะได้ไม่กวน ฝากก็ได้
นี่ตรงนี้
บ๊ายบายฝากด้วยครับนานานุ
นานานุ คนนี้ก็อยู่ในนานานุเหมือนกันนะ
เฮียอยู่ก่อนที่เอ่อชื่อหนูจะประกาศชื่อด้อมหนูจะประกาศ
นุ
นูซีครับสวัสดีครับรายงานตัวครับ
นุซีมาแล้ว
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ย
เฮ้ยซีเฮโร่สิบ ด้วย ทำแล้วก็รู้ตัวด้วยนะ
อุ้ย อุ้ยใส่ไหม
เฮียเป็นอะไรอ่ะ
ไปแล้ว ตลกอาจจะใส่แมสซอนแมส
บ๊ายบาย
สติสตัง
เฮียไปแล้วอ่ะ
ไอ้นี่นะ
ครับ ไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้หนูก็อยู่คนเดียวแล้วครับ 对了，海哥下车了 ครับตอนนี้เฮียก็ลงรถไปแล้วนะครับ อืม นานานุ <laughs> ครับ อยากคุยด้วยแต่ไม่รู้จะคุยอะไรครับ นี่วันนี้มี prop มาด้วย วันนี้หนูใส่แว่น ให้ดู โว้ ชวับชวับ ไม่ ใส่แว่นด้วย <laughs> มี prop มาให้เล่นครับ <laughs> ทุกคนครับ ถ้าใครง่วงก็นอนก่อนได้เลยนะครับ แต่จริงๆก็อยากให้อยู่ด้วยกันแหละ มันก็ไม่ไม่ได้อยากให้นอนเท่าไหร่หรอก แต่ก็ถ้าง่วงก็นอนได้เลยครับ แต่ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนะ นานานุ 喜欢这个名字，真的吗？我很高兴นะครับ 嗯嗯，宝贝，可以解释一下为什么叫这个名字吗？哦，用用汉语解释很难呐。我试试，我我试一下吧。嗯，叫娜娜努，因为因为以前我我有很多亲戚是吗？有呃妈妈，有姐姐，有阿姨、阿妹，呃， <laughs> 阿妈、爸爸、宝贝也有啊，所以我想呃把所有人，嗯，怎么说呢？把所有人不在一起 <laughs> ครับ所以大家大家会变成นานานุเอ่อ Nunew 的นานานุก็จะเป็นนานานุของ Nunew ครับโอ้用汉语解释很难啊。哦，合在一起，统一啊，是的，是的，我想把大家统一在一起，统一啊，合在一起 <laughs> วนมั่วไปหมดแล้วอ่ะครับนานา在泰语是呃是多种的意思是吗？很多โอ้เมื่อกี้แจ้งเตือนว่าแบตใกล้หมดครับ ครับก็นานา泰语是泰语是非常多的意思吧？非常多，很多，所以大家是 Nunew 的นานานุ很爱你们นะ也爱松松啊。松松和娜娜努是同一个家庭。把大家集合在一起，都不会分开啦。是的，都不会分开啦。ครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่อยู่ <laughs> ที่อยู่มาด้วยกันถึงตอนนี้ วันนี้ก็ประกาศชื่อด้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งน่าจะถึงบ้านแล้วล่ะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขอโทษนะครับทุกคนที่วันนี้ให้รอนานด้วย แล้วก็ไลฟ์บนรถด้วยอาจจะสั่นๆ แล้วก็อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยครับ แล้วก็เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดด้วย ขอโทษนะครับ ผิดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปตามอ่านแฮชแท็กใน Twitter นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ดีใจที่ทุกคนชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ ทำยังไงอะ ถ้าไม่ชอบต้องทำยังไงดีล่ะครับ ไม่ชอบก็ต้องชอบครับ <laughs> อยากให้ทุกคนชอบครับ บ๊ายบายครับ ไปดีกว่า คืนนี้ฝันดีนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีได้เวลานอนแล้วครับ ขอบคุณที่อยู่รอนะครับ บ๊ายบาย Good night นะครับทุกคน 晚安นะ谢谢大家今天来来听我宣布我的粉丝名นะครับ บ๊ายบาย 晚安ครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ ฝันดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ ไว้เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะครับ จุ๊บจุ๊บ